ไอเดียเรื่องของการลงทุนที่อยากมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของหัวข้อที่มีชื่อว่า Arbitrage Combo เนาะเป็นไอเดียที่ผมคิดชื่อขึ้นเองนะครับ ประเด็นเนี้ยสืบเนื่องมาจากเรื่องของการจัด Portfolio Structure นั่นแหละเรื่องของ Return เท่ากับ Cash บวก Beta บวก Alpha นั่นแหละครับที่เราคุยกันบ่อยๆที่เราคุยกันแทบจะทุก part เลยเนาะ ก็จะมีคำถามต่อมาว่าเฮ้ย มีไอเดียยังไงบ้างนะครับหนึ่งในคำถามนั้นก็คือมีไอเดียยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการทำพอร์ต cash เนี่ยโอเคพอร์ต beta แหละทุกคนน่าจะเข้าใจก็คือการเอาไปเทรดเอาไปสร้างกระแสเงินสดอะไรต่างๆเนาะพอร์ต Alpha ก็คือเอาไป bet เอาไปเทรดความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะครับแต่พอร์ต cash เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นแบบไหนมันต้องเก็บเงินสดเหรอแล้วยิ่งปัจจุบันนี้เราก็จะมีการพูดคุยถึงเรื่องของการถือเงินสดหรือถือ fiat ที่มันไม่โอเคเขาไม่อยากถือเงินสดมันคืออะไรกันแน่ความจริงแล้วเนี่ยมาขยายความต่อใน part นี้กันนะครับก็คือคำว่า cash ในที่เนี้ยของสมการนี้นะ return เท่ากับ cash บวก beta บวก alpha เนี่ย ที่เป็นสมการในการจัด portfolio เนาะคำว่า cash ในความเข้าใจของผมนะย้ำอีกทีนะครับว่าในความเข้าใจของผมนะ ผมไม่ได้ เข้าใจว่ามันคือเงินสดนะครับเพราะเงินสดมันแพ้เงินเฟ้อแน่นอนอยู่แล้ว นะแต่คำว่า cash เนี่ยหรือกอง cash เนี่ยมันกองที่เป็น มันเป็นพอร์ตการลงทุนหรือมันเป็นส่วนที่เราลงทุนในอะไรก็ตามที่มันมีสภาพคล่องสูง เหตุผลที่เราต้องการสภาพคล่องสูงเพราะว่าเราจะเอาไว้รอซื้อโอกาสในยามที่หุ้นมันตกหรือมีจังหวะดีๆในการเทรดหรืออะไรก็ตามต่างๆนานาเนี่ยเราต้องเก็บมันเป็นสภาพคล่องให้ได้แต่คำถามต่อมาก็คือว่าเฮ้ยพอมันเก็บเป็นสภาพคล่องแล้วเนี่ย ถ้าเก็บเป็นเงินสดมันก็แพ้เงินเฟ้อเราจะเก็บเป็นอะไรได้บ้างนะครับอะไรก็ได้ที่สามารถชนะเงินเฟ้อคุณ จะเก็บเป็น ผมใช้คำว่าผมแล้วกันผมเก็บเป็น asset บ้างเก็บเป็นทองคำบ้างเก็บเป็นบิตคอยน์บ้างหรืออาจจะเก็บเป็นกลยุทธ์ต่างๆบ้าง นะครับ ซึ่งวันนี้มาเล่าให้ฟังถึงการเก็บเป็นกลยุทธ์แล้วกันว่ามันคือยังไงคือแบบไหนเนาะ ย้ำอีกทีนะครับกอง cash เนี่ยบางคนก็เก็บเป็น asset ที่มีสภาพคล่องค่อนข้างดีนิดนึงนะครับไม่ใช่ที่ดินนะที่ดินมันไม่มีสภาพคล่องนะ เก็บเป็นหุ้นเนี่ยบางคนก็บอกว่ามันก็มีสภาพคล่องเนาะ T+2 นะครับแต่ก็ยังก้ำกึ่งอยู่ในการเก็บเป็นหุ้นนะครับเก็บเป็นทองเก็บเป็น BTC ก็ได้แล้วแต่คือกองเนี่ยมันไม่ได้ คือเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องของการเติบโตแต่เขาโฟกัสเรื่องของสภาพคล่อง แน่นอนการเติบโตอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเข้ามาเกื้อหนุนได้แต่ว่าเขาเน้นเรื่องของสภาพคล่องเป็นหลักนะครับหรือเราจะไปเก็บในกลยุทธ์อะไรต่างๆที่เราสามารถเทรดไปด้วย ให้มัน generate cash flow ไปด้วยให้มันมีผลกำไรหรือผลตอบแทนที่คาดหวังแค่ชนะตลาดไปด้วย ก็พอก็สามารถทำได้ แต่เน้นย้ำว่าต้องมีสภาพคล่อง อย่างที่บอกวันนี้มาแชร์ไอเดียหนึ่งซึ่งเขาเรียกไอเดียนี้ว่าผมเรียกไอเดียนี้ว่าการทำ Arbitrage Combo ก็คือการใช้ความรู้ในเรื่องของการทำ Spread Trade หรือ Spread Arbitrage ร่วมกับการใช้ Option นั่นเองนะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะ เก็บสภาพคล่องเอาไว้ได้นะครับแล้วก็ยังได้ผลตอบแทนด้วยในระดับที่อาจจะแค่พอชนะเงินเฟ้อก็ได้และ ยังสามารถที่จะลุ้นกับการเติบโตของ Asset ไปได้ด้วยอีกหลายต่อเลยมันมีลูกชิ่งหลายต่อมากๆสำหรับกลยุทธ์นี้ถ้าเราสามารถทำได้และเราเข้าใจนะครับมันต่อกลยุทธ์ไปหลายอย่างได้ เล่าให้ฟังก่อนว่ามันคืออะไรอย่างแรกเนี่ยมาคุยเรื่องของ Spread Arbitrage กันก่อนคำว่า Spread Arbitrage เนี่ยมันมาจากไหนมันเกิดขึ้นยังไงนะครับผมเล่าอย่างนี้ Spread Arbitrage เนาะแปลเป็นภาษาไทยก็คือการหากำไรจากส่วนต่าง Arbitrage เนาะหากำไรจากช่องว่างตลาด Spread ก็คือส่วนต่างของตลาดนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมซื้อแตงโมเนี่ยผมเห็นว่าแตงโมเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ย ขายลูกละ20เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับที่กทมหรือที่กรุงเทพเนี่ยขายลูกละ100มันจะเกิดส่วนต่างเท่ากับ80ถูกต้องไหมครับเนี่ยที่มาของคำว่า Spread Arbitrage หรือการหากำไรจากส่วนต่าง มันจะเกิด spread อยู่80นั่นหมายความว่าผม สามารถถ้าผมสามารถ เอาแตงโมจากเชียงใหม่ เอาแตงโมจากเชียงใหม่นะครับไปขายที่กรุงเทพได้ผมจะได้กำไร80 บาททันที แต่แน่นอนมันก็ต้องมี cost มีอะไรต่างๆเนาะ profit มันก็เลยเท่ากับ spread ลบ cost นั่นเองนะครับมันก็จะมี cost มีอะไรต่างๆแต่มันจะเกิดส่วนต่างในที่สุดนี่คือหลักการของมันคือซื้อถูกขายแพง ในสินค้าประเภทเดียวกัน ในสินค้าที่อาจจะมีตัวอ้างอิงเดียวกัน นะครับแต่มันต่างกันที่ตลาดต่างกันที่พื้นที่หรือต่างกันที่ เขาเรียกอะไรอะ ต่างกันที่ปัจจัยต่างๆเนี่ยเราใช้ช่องว่างตรงนั้นซึ่ง เราสามารถทำได้ในตลาดคริปโตด้วยเหมือนกันวันนี้จะยกตัวอย่างจากตลาดคริปโตนะครับที่กำลังฮิตที่กำลังเป็นกระแสกันเลยเนี่ยที่เขาเรียกกันว่า cash and carry arbitrage เนาะ ผมเรียก spread trade นั่นแหละเพราะว่าผมคุ้นชินกับคำนี้ มาบ้างนะครับก็อธิบายเพิ่มเติม spread trade คืออะไรอย่างที่บอก spread trade คือเราหาของถูกไปขายแพง ให้ได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับทีนี้ไอ้ตัว cash and carry เนี่ยเราจะจับคู่กันระหว่างสินค้าที่คือ spot กับ future นะครับเราจะซื้อ spot ขาย future แล้วกินส่วนต่างจากตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าผมตั้งใจจะพูดเรื่องของการต่อ combo เรื่องของ Cash and Carry เนี่ยมีพี่ๆหลายท่านนะครับทำเอาไว้ดีแล้วนะพี่อาจารย์เอ็มติดเล่าเรื่องลงทุนนะครับอาจารย์ต้านะครับเพจเทรดได้กำไรดีลองศึกษาดูนะครับ เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่า ราคา spot กับ future เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับในราคา spot กับ future มันไม่เท่ากัน เนื่องจากว่า future คือราคาที่เราซื้อขายกันในอนาคต ส่งมอบในอนาคต ราคา spot คือราคาที่เราซื้อขายกันในปัจจุบัน มันจะมีส่วนต่างของ time ที่แตกต่างกันนะครับ การซื้อ future จะมี cost หรือมี yield ที่เกิดขึ้นทำให้มันไม่เท่ากับราคา spot จำประเด็นแค่นี้ไว้ก่อนเลยแล้วกัน คุณไม่ต้องรู้หรอกว่าทำไมมันถึงไม่เท่ากันในเชิงลึกนะครับ รู้แค่ว่ามันจะไม่มีทางเท่ากัน มันจะไม่มีทางเท่ากัน ถ้า spot มากกว่า future เราจะเรียกภาวะนี้ว่า backwardation ถ้า future มากกว่า spot เราจะเรียกสภาวะนี้ว่า contango นะครับ เราจะเรียกสภาวะนี้ว่า contango นะครับ spot กับ future ย้ำอีกทีจะไม่มีทางเท่ากัน แต่ธรรมชาติอย่างหนึ่งของ spot และ future มันจะมีค่าเท่ากันเมื่อ time มันเท่ากับ0อย่างที่บอกว่า future เนี่ยมันคือการซื้อขายในอนาคต มันคือการซื้อขายในอนาคตนะครับ แต่ถ้า future มันเท่ากับปัจจุบันเป๊ะๆ มันก็จะต้องราคาเท่ากับ spot นี่คือทฤษฎี นี่คือหลักการของมัน ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้า spot ราคา 50 future เท่ากับ 100 เราซื้อ spot แล้ว short future นะครับ เราซื้อ spot แล้ว short future แล้วถือไปจน future หมดอายุสัญญานะครับ ไม่ว่าจะหมดเท่าไหร่ก็ตาม สมมติมันไปหมดที่ 75 future จะลู่ลงมาที่ราคา 75 เท่ากับราคา spot พอดีเป๊ะ เท่ากับว่า short เราก็จะได้กำไร 25 นะครับ buy ที่เรา buy spot เราก็ได้กำไร 25 สมมติเป็นตัวเลขนะครับเห็นไหม spread ตรงเนี้ย 50 เนี่ย มันคือกำไรของเราที่จะเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของซีรีส์หรือวันสุดท้ายที่หมดอายุสัญญา นี่คือหลักการพื้นฐานของมันนะครับ แล้วเราลองไปดูสมมุติเราลองแวบไปดูตลาดอย่างเช่นตลาดของคริปโตเคอเรนซีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแป๊บหนึ่ง ผมเปิดให้ดูคริปโตเคอเรนซีนะครับ เห็นราคา spot ไหม อาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับ ตอนนี้ราคา spot อยู่ที่ 96,000 เราซื้อ spot ได้แล้ว short future โอเค แล้วเราก็ไป short future ตัวที่มันอายุไกลขึ้น ยกตัวอย่างเช่นของ Sep ปีหน้าก็อีก 6 เดือนนะครับ เมื่อกี้จำได้นะ 96,000 นะครับ future อยู่ที่เท่าไหร่ 100,000 นะครับ กับอีกเท่าไหร่นะ 4,000 96,000 กับ 104,000 เราลองลบกันดูสิครับ เท่ากับเท่าไหร่ 104,000 ลบ 96,000 ตัวเลขโดยประมาณนะ ส่วนต่างคือ 8,000 นะครับ หารด้วย 96,000 คูณด้วย 100 นะครับ ผมกดอะไรผิดแน่นอน <laughs> ส่วนต่างคือ 8,000 เนาะ หารด้วย 96,000 คูณ 100 เท่ากับ 8.3% นะครับ ในระยะเวลาเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ Sep 26 Sep นี่มันกี่วันนะ ถ้านับจากวันนี้ ประมาณสัก Sep นี่มันเดือนไหน มีใครนึกออกไหม ติ๊กตอกติ๊กตอก ผมตีเป็นว่าประมาณ 8 เดือนแล้วกัน 8 เดือนคือ 8% เห็นไหม ตีว่าประมาณ 8-9 เดือนเนี่ยคือประมาณ 8% ถ้า 8 เดือน 8% แปลว่ามันปีละ 12% โดยประมาณนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าใครทำเนี่ยจะรู้ว่าตัวเลขจริงๆมันณปัจจุบันมันน่าจะประมาณ 15-16% ต่อปีนะครับ9 เดือนครับ ขอบคุณครับ ก็ 8.3 โดยประมาณเนาะหาร 9 เนาะคูณ 12 ก็ได้ประมาณ 11% ต่อปีหรือ 12% ต่อปี อะไรทรงๆนี้เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการของมันง่ายๆแค่นี้เลย คุณ buy spot แล้วก็ short future ถือรอให้มันหมดเวลา ส่วนต่างตรงนั้นจะกลายเป็นกำไรของคุณที่ประมาณ 11% ต่อปี แต่ส่วนต่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นในทันที คุณต้องถือจนมันหมดอายุ และก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องถือจนมันหมดอายุเนาะ เพราะส่วนต่างเนี่ยครับมันจะค่อยๆแคบลงตามระยะเวลา เท่ากับว่ามันจะแคบลงเดือนละ 1% นึกออกปะเดือนละ 1% เดือนละ 1% เนี่ยเราทำแค่เนี้ยเราก็สามารถทำได้แล้ว นะครับ สามารถทำกำไรจากกอง cash ได้แล้ว เงินที่เราสำรองเอาไว้เป็นกอง cash เนี่ยเราก็เอามาทำแบบนี้ได้ นึกออกไหมครับ ก็ buy spot short future ในอะไรก็ตามที่มันมีส่วนต่างเกิดขึ้น ซึ่งณตอนนี้ในโลกคริปโตมันมีส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ 12% ถึง 16% ต่อปี คุณก็ buy spot short future เอาไว้ ระยะเวลามันหดลงไปมันก็จะลู่ลงเข้าหากันเรื่อยๆ คุณก็จะได้กินส่วนต่างเนี่ยไปเรื่อยๆ ซึ่งจะเน็ตจริงๆ 16% ต่อปี ต่อเมื่อมันหมดอายุหรือถือครบปี ระหว่างทางคุณก็สามารถเอาออกมาใช้ได้นะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็คือ เห็นไหมจบแล้ว <laughs> กอง cash ก็เอาไปทำแบบนี้ได้ก็เป็นไอเดียได้ แต่อย่าลืมนะครับ แต่อย่าลืมว่ามันมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันว่ามันมี cost ในการทำมันมีค่าธรรมเนียม มันมีข้อจำกัด เช่นถ้าคุณทำวันนี้เนี่ย คุณก็ต้องซื้อ spot แล้วก็ short future มันก็จะเกิดค่าธรรมเนียมชุดหนึ่ง ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยรวมๆกันแล้วอาจจะประมาณสัก 0.5% หรือ 1% สมมุติว่าค่าธรรมเนียมมันคือ 1% มันก็แปลว่า ข้อจำกัดของมันก็คือคุณจะโยกเงินออกไม่ได้เลยจนกว่าจะครบเดือน เพราะเดือนหนึ่งคาดหวังประมาณ 1% ถูกต้องไหมครับ ถ้าคุณทำวันนี้แล้วคุณบอกว่าเลิกทำพรุ่งนี้หรือคุณต้องใช้เงินวันพรุ่งนี้ คุณเปลี่ยนทุกอย่างกลับเป็นเงินสดเหมือนเดิม คุณก็อาจจะต้องขาดทุนตรงนี้เหมือนกัน แต่กรณีที่มันถือไปเรื่อยๆ แล้วเงินก้อนนี้คุณจม คุณไม่ได้ใช้ มันก็จะกลายเป็นกำไรให้เราในที่สุดนะครับ Cash and Carry ทำใน Set 50 ได้ไหม คือมันทำได้แต่มันทำตรงๆไม่ได้ เพราะว่า Set 50 เราไม่มี Spot ให้เทรดหรือไม่มี Index ให้เทรดนะครับ เราต้องไปซื้อหุ้นจริง ๆ 50 ตัว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆในการทำนะครับ เขาก็เลยหนีไปทำในส่วนของที่เป็น Calendar Spread คือเป็น Future กับ Future แทน แต่มันก็จะยากขึ้นในอีก step หนึ่ง เพราะว่าพอเป็น Future กับ Future มันจะไม่สามารถคำนวณเป็นศูนย์ได้อะถ้าเป็น Spot กับ Future มันคำนวณเป็นศูนย์ในปลายทางได้มันคำนวณง่าย แต่ถ้าเป็น Future กับ Future มันคำนวณยาก มันมีตัวแปรเยอะนะครับ ประมาณนี้ โอเคเนาะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า บางคนก็บอกว่า เฮ้ย ทำแบบเนี้ยมันก็เสียโอกาสในการที่แบบเหรียญนั้นหรือสิ่งนั้น asset นั้นมันจะเติบโตหรือเปล่า ผมก็บอกว่าโอเค ถ้างั้นหลังจากที่คุณทำ Calendar Spread หรือตัวของ Cash and Carry เนี่ยได้แล้วในกอง Cash เนี่ยทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็มารู้จัก Option กันต่อเนาะตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันมาจากการที่มีคนมาปรึกษาเนาะว่าเขาอยากจะถือกอง Cash เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นในส่วนของ Asset อย่างเช่น BTC ที่เขาคาดหวังว่ามันจะเติบโตขึ้นในอนาคตด้วย แต่เขาก็กลัวเรื่องของ drawdown เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเขาถือกอง Cash เป็น BTC เพียวๆเนี่ย มันก็จะมีโอกาสติดลบได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราจะทำยังไง ผมก็นำเสนอเนี่ย Cash and Carry กับตัวของ Option มาผสมกันนะครับ เราได้ทฤษฎีของ Cash and Carry หรือ Spread Arbitrage ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องของ Pay Off Chart นิดนึง ถ้าใครศึกษาเรื่อง Option มาแล้วเนาะ เรื่องของ Pay Off Chart เนี่ย ถ้าคุณ Buy and Hold แล้วถืออย่างเดียวเนี่ย Pay Off Chart หน้าตาจะเป็นแบบนี้ คือถ้ามันขึ้นมันก็กำไร ถูกต้องไหม แต่ถ้ามันลงเนี่ยมันก็ขาดทุนเนาะ มันก็จะเป็นแดงๆ มันก็จะขาดทุนตรงนี้ นึกออกไหมครับ ถ้ามันลง อันนี้คือข้อเสียของการ Buy and Hold นะครับ มาดูต่อ มีเครื่องมืออะไรบ้างที่เราเทรดได้ Spread Arbitrage ที่เราคุยกันเมื่อกี้ Pay Off Chart มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ คือให้ตายยังไงมันก็จะได้กำไรประมาณเนี้ย 10% 15% ต่อปี แค่นี้นะครับ บางคนบอก เฮ้ย งั้นก็ไปถือ Call Option แทนสิ แต่ Call Option มันไม่ได้ yield ไง Call Option มันไม่ได้ yield Call Option มันไม่ได้ของ นึกออกปะครับ Call Option มันไม่ได้ yield มันถือเอาไว้ได้ก็จริง แต่มันคือการจ่ายนะครับ มันก็จะเหมือนกับการถือตัวนี้แหละ เออ แค่นั้น ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราลองเอา 2 อย่างมารวมกันดิ เอา spread arbitrage ที่เราได้กำไรแน่นอนอยู่แล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่ง มารวมกับ call option ที่เราต้องเสียบางอย่างแน่นอนอยู่แล้วในระยะเวลาหนึ่งนะครับ มารวมกันเราจะได้ payoff chart หน้าตาแบบนี้ หลักการคิดของมันง่ายมากเลยคือกองเนี้ยนะครับ ถ้าคุณอยากได้ growth จากการเติบโตของ asset ด้วย แล้วคุณอยากได้ yield ประมาณหนึ่งที่อาจจะพอแค่ชนะเงินเฟ้อด้วยนะครับ เพื่อที่จะเหลือเงินบางส่วน หรือเหลือสภาพคล่องบางส่วนไปเก็บ asset เดิมที่คุณอยากได้เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น Bitcoin ตอนเนี้ยที่ราคาต่ำลงกว่าเดิมด้วย เราก็ใช้ท่านี้ก็ได้ ก็จะเป็นการ combo ระหว่าง spread arbitrage แล้วก็ call option รวมกันนะครับ ให้คิดอย่างนี้ว่าถ้าคุณคาดหวังกำไรแค่ชนะเงินเฟ้อ 5% ถ้า spread คุณได้ 16% สมมุตินะ spread คุณได้ 16% คุณก็ตัดเงินสัก 10%ไปซื้อ call option หลักการก็เป็นแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูของ payoff chart กันว่า ถ้าเราทำจริงๆเนี่ยมันทำได้ไหม มันทำได้ยังไง มาดูกระดานไอเดียกันนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยเนาะ ผมจะทำ spread arbitrage นะครับ จากตัวของ Bitcoin เมื่อสักครู่ที่กดให้ดู 96,000 นะครับ ผมก็ไป long future ผมใช้คำว่า long future ตรงเนี้ย จริงๆมันเป็น spot นะ ซึ่งในโปรแกรมอ่ะมันเป็น future ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ <laughs> ในโปรแกรมมันเป็นคำว่า future นะ มันหลักการเดียวกัน ผมก็ไป long spot ไว้ สมมุติว่าสัก 1 BTC แล้วกัน ผมก็จะ long spot ไว้ที่ราคา 96,000 1 BTC แล้วผมก็จะไป short future นะครับ ที่ซีรีส์อย่างที่บอกเนาะ Sep ใช่ไหม เมื่อสักครู่ที่เรากดไป Sep 8 เดือน ประมาณนั้นที่ราคา 100,000 กับอีก 4,000 ขาดตัวศูนย์ไปตัวหนึ่ง ก็ไป short future เหมือนกันที่ 1 เราก็จะได้ Pay off chart หน้าตาแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นการล็อกกำไรที่ 8,000 ไปแล้วนะครับ แค่นี้เลย เสร็จแล้วเราก็ถือรอ ซึ่งระหว่างนี้เราจะได้พรีเมียมตรงนี้มานะครับ เราจะได้เขาเรียกอะไร มันจะเป็นเครดิตในใจของเราอยู่แล้ว ที่เราสามารถได้มา เราก็เอาตรงนี้ครับไปซื้อ option ไปดูกระดาน option สินะครับ ราคาเขาขายอยู่เท่าไหร่ ไปดู option กัน Trading Option อันนี้ยกตัวอย่างเป็น Exchange นี้นะครับ ไม่ได้แปลว่าแนะนำนะ โอเคนะ <laughs> ตัวของ Sep ก็น่าจะประมาณเดือนนี้ โอเคเนาะ option ขายยังไง option ที่ราคา 100,000 ตอนนี้ราคาของ Bitcoin มันก็ประมาณ 100,000 เนี่ย ขายอยู่ที่ประมาณ 23,000 นะครับ 23,000 ต่อ 1 Bitcoin นะครับ เราก็มาดูซิว่าเรามีส่วนต่าง 8,000 เนี่ย เราจะซื้อได้เท่าไหร่ นึกออกว่าเรามีส่วนต่าง 8,000 เนี่ย เราจะซื้อได้เท่าไหร่ เราก็อาจจะซื้อสักแค่ 1 ใน 3 ก็ได้ แล้วก็ซื้อ long call หรือเราอาจจะขยับผมขอถ้าเป็นสไตล์ผมนะผมขยับตัวของ option ต้องบอกอย่างนี้สไตล์ผมขยับตัวของ strike ขึ้นไปอ่ะผมน่าจะไปใช้ที่ 120,000 นะครับ อยู่ที่เนี่ย 16,000 เองก็จะซื้อได้ครึ่งหนึ่งนะครับโดยประมาณก็จะซื้อได้ครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็น 16,000 เนาะ 120,000 strike สัก 120,000 ราคา 16,000 อ่ะประมาณนี้ เราก็จะได้ Pay off chart หน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งผมอาจจะลดส่วนต่างตรงนี้ลงเหลือสัก 0.3 แบบนี้ให้มันพอเหลือกำไรติดอยู่บ้าง เนาะแต่ถ้ามันไหลขึ้น ผมก็สามารถ run trend เสมือนผมถือ BTC อยู่ได้แต่ถ้ามันไม่ไปไหนเลยผมก็จะได้ประมาณนี้ 3,200 ถ้ามันไหลลง สภาพคล่องที่ผมเหลืออยู่ผมสามารถไปเก็บ Bitcoin ที่ราคาต่ำได้ นะครับก็จะเป็นการ win-win win-win แบบครึ่งๆกลางๆทั้งหมดเลยถ้าจะบอกว่าเราจะได้กำไรจาก spread ก็ได้ไม่เต็มเพราะเราเอากำไรจาก spread บางส่วนแบ่งไปซื้อ call option นึกออกไหมครับถ้าขึ้นมันก็ได้ไม่เท่ากับถือ Bitcoin ไปเลย นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าลง เราก็ไม่เท่ากับเสีย เท่ากับถือ Bitcoin ไปเลยเหมือนกันมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่คนชอบนะครับแต่เป็นท่าหนึ่งที่เป็นไอเดียที่สามารถทำได้และเอามาแชร์อยากมาแชร์ให้ฟังเท่านั้นเองนะประมาณนี้นะครับแวะดูคำถามนิดนึงครับถ้ามือใหม่มีทุน 100,000 ทำ Cash and Carry หรือศึกษาลงทุนกริดคุ้มกว่ากันครับ เป้าหมายการลงทุนคืออะไรก่อน เป้าหมายการลงทุนคืออะไรก่อน เพราะว่า2อย่างมันไม่เหมือนกันผมมองอย่างนี้ Cash and Carry มันคือกอง Cash ไงมันคือการที่เรารักษาเงินสดหรือรักษาเงินต้นที่เป็น Fiat นะครับโดยที่ได้กำไร เพิ่มขึ้นมาจากส่วนต่างตรงนั้นนะครับมันเป็นเหมือนแบบคุณฝากเงินแล้วได้ของอ่ะแต่ grid นิยามของ grid trading อ่ะนิยามของ grid สำหรับผมนะคือการเปิดร้านขายของคือการที่เราไปทำธุรกิจดังนั้น2 part มันแยกออกจากกันต้องถามว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการที่จะ เป็นแค่ investor ที่ฝากเงินแล้วได้ yield ก็ศึกษาเรื่อง cash and carry แต่ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของกิจการหรือทำอาชีพก็คือเข้ามาเป็นอาชีพนักเทรดก็ศึกษาเรื่อง grid มันจะเป็นคนละเรื่องกัน แต่ถามว่า2อย่างมันไปคู่กันได้ไหมมันไปคู่กันได้ ครับผม จริงๆมันต่อกลยุทธ์ได้อีกเยอะเลยนะ short call อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมมันล็อกมันกำไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะแล้วเราก็ต่อกลยุทธ์ไปได้อีก <laughs> ในอีกหลายๆ step หลายๆอย่าง นะครับประมาณนี้โอเคโดนล็อกคอกิน funding rate หนักมากเพราะดันไป buy perp short future แสดงว่า buy spot ปลอดภัยกว่าใช่ไหมครับ มันคนละอย่างกันไง ถ้า long fill short fill เนี่ย จริงๆมันไม่ใช่การทำ cash and carry arbitrage มันไม่ใช่การทำ spread arbitrage อยู่แล้วเนาะ ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ แต่เราต้องคำนวณเรื่องของ funding rate ดีๆ เข้าใจว่าที่ใช้ long fill เพราะต้องการใช้ leverage ใช่ไหมครับ แต่มันต้องคำนวณ funding rate ให้เป็นด้วยว่ามันคุ้มไหม ซึ่งถ้าง่ายที่สุดคือใช้ spot ง่ายสุด ใช้คำว่าง่ายสุดดีกว่า นะครับ พี่คิงครับ รบกวนสอบถามหน่อยครับ มันคือมันต้องรอราคาจริงๆมา match ตามกลยุทธ์ของเราใช่ไหมครับ อันไหนเอ่ย อันไหนต้องรอราคามา match ถ้าอันที่เพิ่งเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือไม่ต้องรอราคามา match เลยครับ ก็คือกดได้เลย กดได้เลย ส่วนไอ้ที่ผมกดอันเนี้ยก็คือผมต่อราคาไง <laughs> ผมต่อราคาไง มันก็เลย อาจจะได้หรือไม่ได้ของก็ได้นะครับ ผมต่อราคา ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ จบแล้วนะ สำหรับวันนี้ ถ้าไหนมีคำถามเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่อยากมาเล่าอยากมาแชร์ให้ฟัง เท่านั้นนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ หมายถึง long กับ short คือถ้าจะทำกลยุทธ์ให้เสร็จเลยครับ คือทำทีเดียวกันเลย คือกดพร้อมๆกันเลย กดไล่ลำดับกันไป long เสร็จ long fill long buy spot แล้วก็ไป short future แล้วก็ไปซื้อ option คือกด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 ไปเลย เพียงแต่ว่า ก็สามารถที่จะต่อรองราคาได้ เพราะถ้ากดไปเลยมันก็ได้ราคา offer ใช่ไหม มันก็ได้ราคา bid ได้ราคา offer ซึ่งมันอาจจะแบบมี spread ที่แบบเราไม่อยากได้ราคาเนี้ยเราขอต่ออีกนิดหน่อยก็ได้เหมือนกัน หรือจะรอแบบต่ออีกสัก 2-3 วันก็ได้เหมือนกันครับ ประมาณนี้ ยินดีครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุป สิ่งที่ อยากจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ก็ไอเดียที่มาแชร์วันนี้เนาะ ไอเดียที่มาแชร์วันนี้นะครับ มีชื่อว่า Spread Arbitrage Combo นะครับ เป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นเองนะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่ามีเพื่อนๆมาถามผมเนาะว่าเราจะต่อกลยุทธ์ยังไงโดยการใช้ออปชันนะครับ ที่เกี่ยวกับกอง cash หรืออยากจะ ซื้อเพื่อที่จะลงทุน ในกอง cash เนาะทำสภาพคล่องอย่างเดียวเนี่ยมันมีวิธีการไหนบ้าง โดยมีโจทย์ก็คือว่าจริงๆแล้วเขาอยากเก็บเป็นบิตคอยน์เนาะอยากเติบโตไปพร้อมกับบิตคอยน์เขามองว่าบิตคอยน์อาจจะเติบโตไปอีกไกลเหมือนกันเขาอยากจะถือบิตคอยน์แต่ก็กลัวที่ว่ามันอาจจะติดดอยก็ได้แล้วมูลค่ามันจะต่ำลงเขาอยากเก็บ cash บางส่วนเอาไว้ซื้อบิตคอยน์ตอนที่ราคาต่ำลงแต่ก็ไม่อยากให้มันกองอยู่เฉยๆเหมือนกันโดยไม่มี yield นะครับทำยังไงดีนะฮะเงื่อนไข3อย่างเลยเนาะอยากให้ขึ้นเหมือนกัน ขึ้นก็ได้กำไร อยู่เฉยๆก็ได้กำไรลงก็มีเงินเอาไว้เก็บบิตคอยน์ที่ราคาต่ำผมก็เลยนำเสนอทฤษฎีที่มีชื่อว่าตัวของArbitrage Combo นะครับโดยใช้ความรู้ในเรื่องของการทำ Spread Arbitrage ควบคู่กับการทำ Option นะครับ อธิบายง่ายๆเนี่ยการทำ Spread Arbitrage นะครับมันง่ายมากเลยมันคือการซื้อของถูกไปขายของแพงที่เป็นสินค้าเดียวกันแต่คนละตลาดกันในที่นี้เนี่ยเรายกตัวอย่างในส่วนของ Crypto Currency หรือตัวของ Bitcoin หลักการเนี่ยเขาเรียกว่าการทำ Cash and Carry Arbitrage นะครับส่วนตัวผมเรียกว่า Spread Trading หรือ Spread Arbitrage เนาะวิธีการมันเรียบง่ายมากเลยก็คือการซื้อ Spot แล้วไป Short Future เพราะตามธรรมชาติของตลาดเนี่ย Spot จะราคาถูกกว่า Future ของ Bitcoin นะครับณตอนนี้แต่ด้วยธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งของตลาดก็คือว่าตัว Spot กับ Future เนี่ยมันจะ บีบเข้าหาศูนย์หรือจะราคาเท่ากันเมื่อมันหมดอายุสัญญาหรือหมดอายุของ Future ส่วนต่างตรงนี้ครับจะกลายเป็นกำไรของเราเช่นเรา buy spot ไว้ที่ 96,000 แล้วไป short future ที่แสนกว่าณตอนนี้นะครับราคามันเป็นแบบนั้นเลยมันมีส่วนต่างตรงนี้ที่เฉลี่ยอยู่แล้วประมาณปีละ 12% เนี่ยมันจะกลายเป็นกำไรของเราณ ในที่สุดเมื่อเราถือจนครบ ปี นะครับเราจะได้กำไร 12% ตรงนี้สามารถใช้เป็นกอง cash ได้ก็คือเราถือเฉยๆเราก็สามารถได้กำไรจากส่วนต่างตรงนี้ได้แล้วแต่โจทย์ก็คืออย่างที่บอกเนาะน้องคนนี้อยากได้นะครับว่าขึ้นก็ได้กำไรอยู่เฉยๆก็ได้กำไรนะครับลงก็มีเงินเอาไปซื้อของเพิ่มโจทย์ก็คือต้องชนะเงินเฟ้อด้วยนะครับ แต่ตัวกลยุทธ์เมื่อกี้ cash and carry เนี่ยมันอยู่เฉยๆได้กำไรแล้วได้แค่เท่านั้นแหละได้แค่ล็อกได้แค่ fix ไว้แล้วไม่ได้เยอะกว่านั้นเลยนะครับจะทำยังไงดีก็ผสมกันครับระหว่างเครื่องมือทั้งหมด3อย่าง ในที่นี้ผมก็นำเสนอเรื่องของการทำ spread arbitrage นะครับ1อย่าง นะครับแล้วก็การใช้ call option หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับแค่นี้เลยง่ายๆคุณไปทำ spread arbitrage ก่อนแล้วกำไรที่ได้จากการทำ spread arbitrage เนี่ยที่เป็นเครดิตนะครับ มาซื้อ call option ก่อนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเรา buy spot เราจะได้ของหน้าตาประมาณนี้ขึ้นแล้วก็ได้กำไรลงแล้วก็ขาดทุนถูกต้องไหมครับ ลงแล้วก็ขาดทุนเนาะแต่ถ้าเราทำ spread trading มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้คือไม่ว่าจะไปทางไหนเราก็กำไรอยู่แล้ว แต่เสียดายถ้าตลาดมันขึ้นแรงนะครับเราก็เก็บกำไรส่วนต่างของเนี้ยไปซื้อ call option เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าพอจ่ายมันไหวพอจ่ายมันได้และเหลือเงินบ้างเล็กน้อยเพื่อให้มันชนะเงินเฟ้อนะครับ ประมาณนี้เราก็จะได้ pay off chart หน้าตาแบบนี้ขึ้นก็ได้ ไม่ขึ้นก็ได้ ลงเราก็ยังเหลือ cash flow หรือ ลงเราก็ยังเหลือสภาพคล่องตรงเนี้ยเอาไปเก็บ Bitcoin หรือเก็บ BTC ที่ราคาต่ำลงกว่าเดิมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะ win-win ทั้ง 3 strategy ทั้ง 3 เคสที่อาจจะเกิดขึ้น ราคานิ่ง ราคาขึ้น ราคาลง ได้หมดเลยไม่ว่าจะไปทางไหน และเราก็สามารถต่อกลยุทธ์ใน รูปแบบต่างๆได้ด้วยนะครับ ถ้าใครเข้าใจเรื่องของ option นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ นะครับ เราอาจจะต่อกลยุทธ์เป็นหน้าตาแบบนี้ก็ได้ มันก็จะเป็นการเล่นเกมกลยุทธ์ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าใครที่เริ่มศึกษา option นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับการทำกลยุทธ์การทำ Portfolio Structure ในส่วนของกอง Cash ว่าก็สามารถทำให้ชนะเงินเฟ้อได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ